อะไรอะสโคปเป๊ะคนลากผมคม เฮ้ยโอ้โหไม่โดนเฮ้ยด้านหน้ามีอีกอะไรวะเนี่ย อ่าไอวอโอเคหลอยเฮ้ยไอ้เหี้ยมีอีกตัวนึง สโดนตรงนี้หืม
Nope. Nope.
ไหนเฮ้ยด้านหน้าอีกอะไรนี้ เอาเหรอแต่มา ปัดเป้าโอเค เรียกโดดมายังไงเฮ้ยโผล่แล้วลากอือหือโดนยิงแล้วแพ้แพ้แพ้เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวตัวนึงไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวกี่ตัววะ ลากไปเฮ้ยฮะ กี่ตัวเนี่ย เอาซ้ำก่อนซ้ำก่อนเฮ้ยเสียงเท้าอะไรวะเนี่ยมีอีกเหรอ เฮ้ยยังไงมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตายเนี่ย มาแล้ว ลากสวัสดีครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม Free Fire เนาะซึ่ง วันนี้ก็ผมมากับเพื่อนหนึ่งคนก็คือคนนี้ แน่นอนว่า ผมก็เล่นเป็นสองต่อสี่เนาะ ซึ่ง rank ผมเล่นก็ไม่ได้สูงโดดอะไรขนาดนั้นครับแค่ rank Plat จะขึ้น Diamond ซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับทำไม rank ผมต่ำแค่นี้เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น Free Fire
Okay.
ซึ่ง ผมลงคลิปที่แล้วไปแล้วก็สามารถไปดูได้นะว่า ผมกลับมาเล่นในรอบกี่ปีสามารถไปรับชมได้เนาะซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่เกมก่อนครับซึ่งตอนนี้โอ้โหคนลงยังเยอะ หาปืนก่อนแบบไม่ต้องรีบเล่นนะหาปืนให้เรียบร้อยเพราะบ้านนี้ไม่มีใครลง
Okay.
โอ้โหแต่เดี๋ยวนะปืนชาร์จหายไปไหนวะเออ ไหน มีแต่อาร์คกับสไนโอ้โห วี เอส เอส โอ้ยแล้วลูกซอง อูซี่โอเค ไป ทิ้งกระสุนก่อน มันเกะกะ โอเค ไปลุยเฮ้ยหลังคาว่าไงน้อง เรียบร้อยอัดตัวตึงๆเออ เฮ้ยข้างๆมันจะมี จังหวะนี้วิ่งไปก่อน ดักข้างๆก่อน ต้องเคลียร์ข้างๆก่อนค่อยไปข้างหน้า ไหนดูซิอยู่ไหนเฮ้ย เห็นไหมแป๊บ ตอนนี้คือเพื่อนไปแล้วเราต้องตาม ยังไง อัดช็อตตึงๆเรียบร้อยคิวฟรีน้องเออแต่ว่าข้างหน้ายังมีเสียงปืนอยู่
Okay.
ต้องวิ่งไปต่อครับ จังหวะนี้หิวคิวจัดเออ อยู่ไหนไม่เห็นเลยไม่โผล่เลยโอ้โห มีระเบิด ไปก่อนเลยหนึ่งลูก อือ โดนหรือเปล่าไม่รู้อะปาไปก่อนอะเฮ้ยศพปีโอ้โหเรียบร้อยคิวฟรีไอ้น้องเฮ้ย หน้าเพื่อนโดนยิงต้องไปช่วย ไหน วันนี้ อือหือเรียบร้อยสามเม็ด last shot นี่แหละครับพลังของวีรบุรุษนัดสุดท้ายเออ แต่มันยังไม่หมดมีเสียงเท้าข้างบน ปาไปก่อนอือหือโดนเปล่าวะไม่รู้อะ ไปอีกอืม โอเคไม่ไม่น่าโดนหรอกแต่ปาไปไปเฉย ตรงนี้เฮ้ยมันลงมาหนึ่งตัวยิงก่อน เฮ้ยอมตะชิบหายแล้วหนึ่งสองสามหมดเรียบร้อยเห็นตัวหนึ่งมาแล้ว ลากผมคมเรียบร้อย โอเคเฮ้ยเอาโดนหายไปไหนวะ
ใช้ skill ค้นหา
เฮ้ยโดนยิงโดน
เลย
ตรงไหนวะ ยังไงเจอแล้ว ทำอะไรตรงนั้นจ้า พี่มาหาแล้วน้อง ไหนเฮ้ยหัวโผล่ เฮ้ย เล็งค่อยๆเล็ง แปะแปะแปะโอ้โหไม่โดนเลยโอ้โหแปะโอ้โหตัวแปะ โอ้โหไม่โดนหัวอะไรวะเนี่ย โอ้นี่แหละผลของการขาดซ้อม มันจะมีเขาต้องเล่นบ่อยๆแล้วมั้งเนี่ยถึงยิงโดนเนี่ย มานี้ เมื่อเมื่อกี้หมดแล้วขับรถล่าต่อ ไหนเฮ้ยเสียงเท้าขึ้นขึ้นจังหวะนี้ปั๊มมันชัวร์โดนไปเลยลูกพ่อ ไหน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้นี่ไง มึงตายแน่เรียบร้อยโอ้โหวิ่งมางี้โดนดิครับรออะไร ตอนนี้ก็ได้มาแปดคิวแล้ว ผลประกอบการตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะเออ ไหนว่าคนวิ่งมาต่อตรงนี้เจอไหมเฮ้ยอะไรอะ โอ้โหเป๊ะคนลากผมคม เฮ้ยโอ้โหไม่โดนเฮ้ยหน้ามีอีกอะไรวะเนี่ย อ่าไอวอโอเคหลอยเฮ้ยไอ้เหี้ยมีอีกตัวนึง สรุปตรงนี้หืม
No.
ไหนเฮ้ยหน้าอีกอะไรนี้ เอาเหรอแต่มา วัดเป้าโอเค เรียกโดดมายังไงเฮ้ยโผล่แล้วลากอือหือโดนยิงแล้วแพ้แพ้แพ้เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวตัวนึงมาจากไหนวะเนี่ย
skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวกี่ตัววะ ลากไปเฮ้ยฮะ กี่ตัววะเนี่ย เอาซ้ำก่อนซ้ำก่อนเฮ้ยเสียงเท้าอะไรวะเนี่ยมีอีกเหรอ เฮ้ยยังไงมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตายเนี่ย มามาแล้ว ลากอือหือเกือบตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮะดาวมีอีกเหรอตัวไหนวะ เอออะไรวะเนี่ย เฮ้ยบนเขาโอ้เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย เยอะชิบหายเลย เอาหลังอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีอีกเหรอ กี่ตัววะ สวยโอเค มาบนเขามาดิ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ อะไรวะเนี่ย เสียงเท้าฮะอยู่ไหนวะ ยิงมาแล้ว โอ้โหเต็มเลยอีกอืมตาย หมด ก็แย่แล้วมีอีกเหรอเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอเคสวยแม่จะเอาเคียวฟันอยู่แล้วเมื่อกี้ หมดแล้วแหละเออจริง เออฟาร์มชิวก่อนใต้บอไอ้ตัวมันเข่าตายยังวะไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรนัว เยอะชิบหายกี่ตี้ก็ไม่รู้ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เตรียมตัวให้พร้อมโอ้โหไอ้พวกนี้วิ่งมาอย่างกันนัดกันมาเลยไอเวนเอ้ย เปิดโดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนึงบนเขาว่าไง มึงตายแน่เรียบร้อยโอเคหมดจริงๆนะแต่มันยังดาวอยู่นะ
และทำลายเลย
เอออะไรวะเนี่ยโอเคตอนนี้แม่งยิงไปยิงมาโอ้โหสิบสามคิวแล้ว อะไรวะเนี่ยยิงไปยิงมาเกือบหมดแมป งงเลยทีเดียวเออ อ่าโอเคเปิดคลังแสงเหรอโอเคค่อยฟาร์มครับ
Okay.
มีอะไรดีๆไหมหนอ ก็เหมือนเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนของอ่ะ นี่ดีแล้ว เดี๋ยวนะด้านล่างมีคนเหยียบ airdrop ยังไง เรียกโดรน โดนแน่ข้างล่างอ่ะ ลากผมครบเรียบร้อยโอเคโดนลาดไม่เป็นไรแต่เอาตายก่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้เจ็บอย่างนี้ ไม่ดันไม่ได้ปะต้องดัน
Okay.
ด้านล่างต้องโดนแล้ว เหยียบอะไรแถวนี้ครับ airdrop อะเสียงปืนลั่นเจ้าเจียวเจ้าเจ้านี่มันได้ยินเลยเมื่อกี้อะฮึ ซึมอุ้ยโดนสวย มา ระเบิดอะไรไม่รู้เลือดเหม็นเขียวเออปาไปก่อน เฮ้ยวิ่งอย่างนี้โล่งๆกันน้องตายแล้วสามวิแพะแพะแพะเออดาว คือพวกมึงยังดาวอีกเอออยู่ไหนกันเพื่อนเองอ่ะ เออ ซ้ำโอ๊ยหลบทำไมยังไงก็ตายเหมือนเดิม อืมเรียบร้อยเข้าไปดูดศพเลยจังหวะนี่มีอะไรดีๆเปล่าเหยียบไอ้ดอกเมื่อกี้ โอ้ก็ของธรรมดานี่นะ โอเคอีกตัวนึงอะมีอะไรดีบ้าง ขอสีมาใส่สิ อือหือไม่ใส่ดีกว่า เฮ้ย มีคนเหยียบวงชุบ เปิดโดนล่าเลยจังหวะเนี้ย ยังไงตัวหน้า เพื่อนเองแน่ๆ คิดว่านะ มาแล้วพี่มาแล้วน้อง โดนไปแล้ว จังหวะนี้ยังไงโดนพุ่งไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซึม โดนจังๆแต่ทว่ามันน่าจะชุบเสร็จแล้ว นั่นไงเสร็จแล้ว ระเบิดเอ้ยต้องง้างแล้วเพื่อนยิงเรียบร้อยร่วง ไหนชุบมาเพื่อนเองอยู่ไหนบนฟ้าหรือเฮ้ยตรงไหนวะ ลงแถวนี้สิจะได้ยิงให้ตายเนี่ย ไหนว่า เออไม่เห็นว่ะ ไหนวะ เห็นแต่ airdrop โอ้ ไหนว่าคนไม่เห็น ไหนลงมาสิ เฮ้ยยิงอะไรอะยิงอะไรอะ อ๋อยิงนก ลงในแถวนี้เรียบร้อยอือหมดครับ ก็แย่แล้วแม่งยังดาวอยู่อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหลือกี่คนนี้สิบสองคน โอเคยังพอมีคนให้เรายิงอยู่ ไปดู airdrop ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อือหือ โอ้ sniper แมวอะ โอเค ไหนว่าคนโอ้โหวิ่งตั้งนานไม่เจอคนเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยว โดรนใครปล่อย ฟังก่อนโอเคเฮ้ย อะไรอะมีคนเหยียบ airdrop ขอบวงอ่าไอ้นี่ไม่รอบคอบครับอยู่ขอบวงด้วย เตรียมตัวเลยไอ้นี่ ตายแน่ จังหวะนี้โดนพุ่งไปแล้วยังไงไอ้ตัวหน้ามึงโดน slow แน่ๆอ่ะอือหือ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่ใกล้ๆอย่างนี้โดนแน่นอนลากผมคมปึ๊บ ลากอีกทีเข้าหัวเรียบร้อยโอเคดาวอีกเออ เพื่อนมึงอยู่ไหนเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยมันยิงดาวอยู่นั่นแหละ ไม่หมดตีสักที เหลือหกคน ตอนนี้ให้ไม่นับเราก็เหลือแค่สี่คนสุดท้ายน่าจะตีหนึ่งเต็มๆนะคิดว่า ไปหาต่อหรือแค่ตีเดียวมั้ง อยู่ไหนหนอ วิ่งหาก่อน ถ้าแถวนี้มีก็ตรงฝั่งนู้นนะ มันอยู่ไหนกันวะไม่ไหวแล้วเว้ยเปิดโดนแม่ง ไหน เฮ้ยพุ่งไปแล้วฝั่งนี้หรอลากหัวคมๆโอเค ไม่โดน ยิงดันก่อน อยู่ในบ้านหรือหลังหลังบ้านวะดูไม่ออกเลย เอาตรงไหน หืมยังไง ไม่โผล่เลยเอาอ่าผู้ไม้กด skill มาดิ เออเรียบร้อยครับเพื่อนเก็บไปได้ ยังไงครับเหลืออีก เอิมสามตัวสุดท้าย อยู่ตรงไหน เอิมไหนวะ แถวนี้แหละ วงเหลือแค่นี้ มันจะไปไหนได้ เฮ้ยเพื่อนเรายิง นั่นน่ะลากหัวคมอือสามสิบหก damage มันกระสุนหรือตดวะนั่นยังเบา ยังไงแต่ก็เจ็บไปแหละ เอา หลังไอ้วอ ยังไง โอเคเพื่อนดันดันด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทางซ้ายมันจะไหนเนี่ย มาอย่างนี้ก็หัวหลุดดีเออ ยังไงเปิดโดนไปหน้าเอายังไงหน้าฮะ
และทำลายเลย
โดนไปไหนวะ เอาด้านหลังไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้หมอนี่ไอ้หมอเมื่อกี้มันไม่มันไม่มีดิ มันเกิดใหม่เออ เกิดใหม่เออเกิดใหม่มันทำไมดาวก็ดีอยู่แล้ว เอา เนี่ยเอาไหนวะเนี่ยอ้อมมาอีก อ้อมสวนลากลากอือหือ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันไม่ตายเฮ้ยชิบหายเขามาโอ้โหชิบหาย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะสมมติลากครับครับโอ้โหเกือบเกือบอือหือ เอาหันหลังอย่างนี้หันหลังอย่างนี้ลากอือหือไม่ต้องห่วงหรอกตัวก็ตาย เรียบร้อย อะไรตีนี้แม่ไอ้นี่ก็เหลี่ยมชุบเกือบตายโอ้โห เล่นใส่ไอ้บอลหมดเลยไอ้บ้าเอ้ยเอาตัวตัวเดียวหาเลย อยู่ไหน ออกมามอบตัวซะดีๆซะ พวกเจ้าอยู่ไหนกันตัวสุดท้ายนะ อ้าวโดนใกล้พร้อมแล้วจังหวะนี้คือ เปิดอยู่ไหน สุดท้าย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อเปิดโดนด้วย โดนแน่อือหือนี่ครับในบ้านเป็นเขียวแดกซะอืมโอเคอยู่นี่ วิ่งมานี่ยังไง สุดท้ายก็บ้านเล็กๆแค่นี้ ทำอะไรได้ ระเบิดรัวๆอืมเหม็นเขียวอีกทีนึง อ่าปืนระเบิด เปลี่ยนโหมดอ่าเพื่อนปาระเบิดอีกมึงมึงตายแน่ๆอืมอืมเรียบร้อยโอ้โห แม่ ชอบอยู่บ้านเล็กๆไงโดนระเบิดไปดิ ก็จบไปแล้วชนะบูยาได้มาสิบแปดคิว เลื่อนแรงพอดีครับโอเค ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็กดสิ่งที่ควรกดนะผมจะไม่บอกละเจอกันครับบ๊ายบาย